อยากได้อะไร Plus People จัดให้ Perfect Worlds มี
ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน มักจะมีเหตุการณ์เล็กๆ น้อยๆ ที่เราต้องการที่นั่งเพิ่มเติมใช่ไหมครับ บางทีแขกมาเยอะ เก้าอี้ไม่พอ บางทีอยากนั่งพักข้างนอกบ้าน หรือแม้กระทั่งใช้เป็นเก้าอี้ชั่วคราวเวลาซ่อมของ เก้าอี้พับได้จึงกลายเป็นตัวช่วยที่ขาดไม่ได้ในทุกบ้านจริง ๆ
ในครัว บางทีเราต้องการเก้าอี้เสริมเล็กๆ ไว้นั่งเตรียมอาหาร หรือให้น้องๆ นั่งทำการบ้านใกล้ๆ คุณแม่ เก้าอี้พับได้ก็ตอบโจทย์ เพราะกางออกง่าย น้ำหนักเบา และเก็บก็สะดวกไม่เกะกะ
เก้าอี้พับได้ก็เป็นตัวช่วยในการทำงานบ้านครับ เวลาซ่อมของเล็กๆ นั่งสบาย ไม่ต้องนั่งยองๆ ให้ปวดเข่า เก็บง่าย และเคลื่อนย้ายสะดวกกว่าที่คิด
เวลาแขกมาเยอะๆ เรามักเจอปัญหาเก้าอี้ไม่พอใช่ไหมครับ เก้าอี้พับได้ ช่วยแก้ปัญหานี้ได้ทันที กางออกได้หลายตัว จัดเรียงเป็นระเบียบ นั่งแบบมีความสุข
เก้าอี้พับได้ Perfect Worlds ไม่ใช่เป็นแค่เก้าอี้ธรรมดา แต่คือผู้ช่วยในทุกมุมบ้าน จะใช้ในครัว ในงานบ้าน หรือเวลามีแขก ก็สะดวกทุกสถานการณ์ แข็งแรง ใช้ง่าย พับเก็บก็ประหยัดพื้นที่
อยากได้อะไร Plus People จัดให้ Perfect Worlds มีทุกอย่างใช้ง่ายสบายใจเลือกทำต้นไม้ทั้งน้ำก็
ข้อดีของเก้าอี้พับได้ในบ้าน ประหยัดพื้นที่ ใช้เสร็จพับเก็บได้ไม่เกะกะบ้าน น้ำหนักเบา เคลื่อนย้ายง่าย จะใช้ในครัว ห้องนั่งเล่นหรือสวนก็สะดวก ใช้งานหลากหลาย นั่งทำการบ้าน เตรียมอาหาร ซ่อมของ ต้อนรับแขก ความคุ้มค่า เก้าอี้หนึ่งตัวสามารถใช้ได้หลายโอกาส ไม่ต้องซื้อหลายแบบ
ทำความสะอาดง่าย พลาสติกไม่อมฝุ่น ไม่ดูดซับน้ำ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดก็สะอาดเหมือนใหม่ เหมาะกับการใช้งานที่ต้องการความสะดวกสบาย
ใช้งานได้หลากหลายสถานที่ บ้าน สำนักงาน ร้านอาหาร โรงเรียน วัด งานอีเวนต์ แคมปิ้ง ครอบคลุมทุกการใช้งาน
ถ้าคุณกำลังมองหาเก้าอี้พับได้ หรือสินค้าพลาสติกเกรดพรีเมียมคุณภาพ เช่น ลังบรรจุภัณฑ์ของใช้ในบ้าน ของใช้เกษตร หรือกระถางต้นไม้ เข้ามาที่ร้าน Perfect Worlds ได้เลยค่ะ เรามีสินค้าให้เลือกหลากหลาย ราคาคุ้มค่า ทั้งขายปลีกและขายส่ง ติดต่อสอบถามหรือสั่งซื้อได้ง่าย ๆ ที่เพจ Perfect Worlds และลิงก์การสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนะคะ เพราะเราเชื่อว่าของดีผลิตในไทย ใช้แล้วมั่นใจ และส่งตรงถึงมือคุณแน่นอนค่ะ
ในบ้านเราก็มีให้เลือกมากมาย
บริการดีส่งไวไม่ต้องรอนานสินค้าคุณภาพเต็มเต็มๆเลือกได้